เช็คชื่อเช็คเสียงกันนิดนึงนะคะ
ครับ
<laughs> มาแล้วค่ะ
ที่ต้องเสียงดังหน่อยครับต้องขออภัยด้วยนะครับครับ
โอเค แต่ก็ยังชัดเจนอยู่เนาะ
ครับ
เมื่อช่วงเช้าเราไม่ได้มาอัปเดตภาพตลาดกัน
ครับ
มาพูดคุยทีเดียวช่วงเย็นเลยละกัน
ครับ
พี่บวยช่วยสรุปภาวะตลาดให้หน่อย รวมถึงมุมมองพรุ่งนี้เลย
ครับก็ในช่วง ภาคบ่ายวันนี้นะครับก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะครับแต่ว่าถ้าภาพรวมเนี่ย SET Index เนี่ยแกว่งตัวอยู่แค่10จุดเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้ แกว่งในกรอบที่ผันผวนมากนักนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตัวของ volume การซื้อขายเนี่ยหลังจากที่ช่วงวันศุกร์กับวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ดูเหมือนจะเกินแสนล้านต่อวัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ แบบเริ่มลดลงมาอยู่ประมาณ 86,000 กว่าล้านบาทวันนี้อาจจะไม่ถึง
อืม ลดลงค่ะ
100,000 ล้านนะแต่ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ดีนะครับแล้วก็ณวันนี้เนี่ยหุ้นที่โดนขายทำกำไรออกมาแน่นอนก็ยังเป็นหุ้นกลุ่มแบงค์แหละนะครับวันนี้ BBL SCB KBank เนี่ยก็ปรับลงมานะครับโดยเฉพาะ KBank กับ SCB เนี่ยลงมาตัวละประมาณ 2% กว่าๆนะครับแต่ว่าตัวที่ช่วยค้ำยันดัชนีเนี่ย
อืม
วันนี้ก็ยังเป็นตัวของหุ้นในกลุ่มปตท.นะครับอย่างตัว
ค่ะ
PTTEP แล้วก็ PTTGC นะครับหลังจากที่ทิศทางราคาน้ำมันดิบยังค่อนข้างสดใสคุณนุ้ยนะครับตัวของ
อืม ค่ะ
ราคาน้ำมันดิบ WTI เนี่ยก็ล่าสุดนี้ก็มีการปรับตัว นะครับ
ค่ะ
บวกอยู่นะครับเกือบๆ1เหรียญนะครับก็อยู่แถวๆบริเวณ76เหรียญต่อบาร์เรลนะครับก็ขยับขึ้นมาได้ดีเลยนะครับในช่วงนี้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวของฟิวเจอร์คุณนุ้ยก็
ค่ะ
ภาพรวมฟิวเจอร์นะครับวันนี้ตัว S50 Z21 เนี่ยก็ มี volume เข้ามาเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า ตัวของ S50 U21 เนี่ยจะหมดอายุพรุ่งนี้แล้วนะครับแต่ก็เด้งขึ้นไปช่วงเช้าก็ปรับถอยลงมานะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นทรงในการย่อตัวอยู่นะครับเพราะว่า โดยข้อมูลเนี่ยนะครับในครึ่งเดือนแรกเนี่ยต่างชาติมีสถานะ short แล้วเมื่อวานก็ยัง
ค่ะ
short อยู่ด้วยนะครับ short อยู่นะครับ 26,000 สัญญาเลยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะซึ่งก็จะมีผลต่อวันนี้พรุ่งนี้แหละนะครับ
อืม
ในทิศทางที่อาจจะ เป็นในเชิงลบมากกว่าบวกนะครับอันนี้ก็ ยังไงยังคงเน้นกลยุทธ์เด้ง short อยู่นะครับเด้งมา
เอ๊ะ
970 โซน972 973เนี่ยวาง short ได้นะครับแล้วก็มองโซนในการขายทำกำไรเนี่ยก็ประมาณ96โซนในการปิดทำกำไรเนี่ยก็ต่ำกว่า960ลงมาเนี่ยก็อาจจะเริ่ม take profit ฝั่ง short ได้นะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ส่วนคนที่นะครับ ถือตัวของ S50 U21 อยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะ roll over นะครับตอนนี้ ก็เป็นนับ Final Call แล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ตัว CU จะหมดอายุแล้วก็สภาพคล่องน่าจะน้อยลงกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับก็สามารถทำการ roll over ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่า spread ส่วนต่างระหว่าง S50 U21 กับตัว S50 Z21 เนี่ยมันใกล้เคียงกันมากนะครับ
ค่ะ
ใกล้เคียงกันมากไม่เหมือนกับ ไตรมาส ก่อนๆที่มันจะห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ต้นทุนในการ roll over เนี่ยบางคนมี long มี short เนี่ยมันก็จะมีได้เปรียบเสียเปรียบมันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ราคาตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ volume ก็ถือว่า มีให้ทำการ roll over ด้วยเพราะว่าเรา ผมลองสังเกตดูนะครับมันมี volume การทำตัวของ เป็นการทำ combination นับออเดอร์เนี่ยในการ roll over ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการยิง spread เพื่อที่จะทำการ roll over ด้วยนะครับนี่ก็เห็น มีออเดอร์พวกนี้เข้ามาเยอะอยู่นะครับ
อืม ค่ะอันนี้สำหรับคนที่ยังถือตัวของซีรีส์ยูอยู่เนาะพี่บวย
ครับ ครับ
อืมโอเคอ่ะได้เลยค่ะพี่บวยค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเป็นในตัวของราคาทองคำบ้างล่ะคะ
ครับตัวของ ราคาทองคำนะครับ
อืมอืม
ในช่วงระยะสั้นเนี่ย
ค่ะ
ทองคำผมว่าทรงเนี่ยก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่อาจจะยัง ดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับล่าสุดเนี่ยก็ ยังไม่ผ่านตรง ต้องบอกว่ายังไม่ยืนดีกว่ายังไม่ยืนตรง 1,750 ซึ่งเป็นโซนตรงกลางแหละที่มันพยายามตีกลับขึ้นไปแล้วพยายามยืนนะครับแล้วก็ ตัว Dollar Index เองเนี่ยนะครับก็ยังขยับใกล้ๆจุดสูงสุดของปีที่บริเวณ 93.5 นะครับพอ มีการกระเถิบขึ้นมาใกล้ๆตรงนี้ก็ เป็นการบ่งชี้ว่าดอลลาร์เนี่ยยังมีแนวโน้มที่ยังแข็งค่าต่อไป นะครับยังไง QE tapering ยังไงก็ต้องเกิดแหละนะครับแล้ว นับดอลลาร์ปรับขึ้นอาจจะมีแรงกดดันเรื่องของ การขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตด้วยนะครับตรงนี้ก็ส่งผลทำให้ทองคำเนี่ยจะถูกลดความน่าสนใจลงมาแล้วก็มีแรงขายด้วยนะครับแล้วก็ กองทุน SPDR เองเนี่ยล่าสุดก็ยังมีแนวโน้มที่จะขายทองอยู่นะครับตอนนี้ลดการถือของทองคำเนี่ยต่ำกว่า 1,000 ตันแล้วลงมาเหลือประมาณ 990 นี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่บ่งชี้ว่าทองคำ น่าจะหมดเสน่ห์ลงในช่วงสั้นๆนี้ก่อนนะครับ น่าจะยังแบบ คิดว่ายังเป็น sideway down อยู่นะครับก็เป็นเด้ง short นะครับสำหรับทองคำ เด้งมาถ้ายังไม่ผ่าน 1750 ยังมีโอกาสถอยต่อนะครับก็ยังไงมองแนวรับเนี่ย 1724 นะครับแล้วก็ 1717 นะครับ ซึ่งเป็น low เดิมของช่วงกลางเดือนที่แล้วนะครับ
เจ็ด อืม ค่ะเอาล่ะมีทีนี้ถ้าเราไปดูในตัวของ Volume Block Trade กันบ้างพี่บ๊วยมีตัวไหนที่มีแบบ Volume Block Trade ผิดปกติอะไรบ้างไหมคะ
Volume block trade นะครับ
อืม
ก็วันนี้ที่มีเข้ามาเยอะนะครับก็
ค่ะ
จะเป็นตัว เท่าที่เช็คดูนะครับ ก็จะมีตัว True ตัว
True
TTB
ค่ะ
แล้วก็ IRPC เนี่ยนะครับก็ ทั้ง3ตัวเนี่ยมีสัญญาณที่ดีทางด้านเทคนิคด้วยแล้ว volume block trade เข้ามาเยอะก็อาจจะเลือกเป็น choice ในการเก็งกำไรได้นะครับเพราะว่าผมลอง track ดูเนี่ยสถานะคงค้างมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นต่อเนื่องใน3ตัวนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น choice ตัวที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
อืม
ถ้าใครชอบไซส์เล็กๆนะครับ
ได้ค่ะ
ก็จะมี3ตัวครับที่ เทคนิคพอใช้ได้
เนาะ ใช้ได้
นะครับตัวของ TTB อาจจะเป็นแบงค์ถ้าใครกลัวแบงค์อาจจะมีแรงทำกำไรช่วงนี้ก็ไปเน้นตัว
<laughs> ค่ะ
ไปเน้น อีก2ตัวดีกว่านะครับ
อือฮึ
ก่อนก็ได้นะครับอย่าง True หรือว่า IRPC นะครับ
ค่ะพี่บวยได้เลยเอาล่ะทีนี้ไปดูคำถามกันบ้างมีถามมาหลายท่านเลยพี่บวยค่ะไปคำถามแรกถามถึงตัวของ
ครับผม ครับ
SGP ค่ะพี่บวยช่วยดูให้หน่อย SGP
ครับตัว ของ SGP เนี่ยถือว่าปรับตัวขึ้นมาได้โดดเด่นในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ถือว่าทำไฮเนี่ยโอ้ต้องบอกว่า
ค่ะ อ่ะ
ทำไฮในรอบ หลายๆปีเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 เลยนะครับอันนี้ก็ยังไงเขามีไฮเดิมอยู่ที่ประมาณ 16 บาทนะวันนี้ก็จะเป็นแนวต้านใหญ่นะถ้ายังไปได้เรื่อยๆเนี่ยก็ยังไงแนะนำ Let Profit Run ไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะต่อไป EPG ค่ะพี่บวยมีทุนอยู่12บาทค่ะ
EPG นะครับทุน 12 บาทแต่ราคาเนี่ยเริ่มปรับฐานเริ่มดูเหมือนจะจบรอบระยะสั้นแบบชัดเจนเหมือนกัน นะครับทุน 12 เนี่ย ตรงนี้ลบไปประมาณ 10% แล้วก็ยังไง แนวรับถัดไปเนี่ยจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย200 วันที่ 10.50 บาท นะครับไปดูตรง 10.50 บาทเนี่ยผมว่ามีโอกาสลงไปถึงนะเราน่าจะมี
อืม
rebound สักช็อตหนึ่งถามตัวเองก่อนว่าทนไหวไหมที่ 10.50 บาทแต่ถ้าหลุด 10.50 บาทยังไงก็ต้องลดพอร์ตหรือว่าต้องเริ่มตัดขาดทุนออกมาแล้วนะครับอันนี้
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นแนวรับสำคัญถ้าหลุดนี่ก็ น่าจะมีโอกาสย่อแรงเหมือนกันนะครับ แต่ก็มองว่าเป็นจุดที่เด้งได้นะครับก็ต้องตามดูนะครับตรงนี้ นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะต่อไปถามถึงตัว AWC มาค่ะพี่บ๊วย
ครับ AWC นะครับ
ค่ะ
ก็ผมว่าระยะสั้นทำได้ดีนะครับแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาแม้ว่าวันนี้อาจจะมีการปรับฐานบ้างเนี่ยแต่ก็เริ่มที่จะ
อืม
หยุดอยู่ตรงประมาณเส้น200วันตรง 4.40 บาทคือถ้าไม่หลุด 4.40 บาทเนี่ยผมว่าแนวโน้มยังดีแล้วก็ยังค่อยๆแกว่งตัวขึ้นไปได้อาจจะมีลุ้นนะครับทดสอบไฮเดิมตรง 4.56 บาทก่อนแล้วก็ไป 4.80 บาท
ค่ะ
โอเคอยู่ครับ
อืมโอเคเนาะได้เลยอันนี้ถามหลายท่านเลยค่ะปตท
นะครับ
GC ค่ะจะไปต่อไหมแนวโน้มยังไงคะ
ครับช่วงนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ ได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็
ค่ะ
ลุ้นฝ่าด่านตรงบริเวณ64บาทคือถ้าผ่านได้เนี่ยก็ผมว่ามีลุ้นกลับไปปิดแกลบตรงบริเวณ67บาทแถวๆนั้นนะครับ
ค่ะพี่บวย
ไปได้อยู่ครับยังไปได้อยู่เทรนถือว่าใช้ได้ ครับ
<laughs> ได้ค่ะขออีกสัก2ตัวละกันนะถามถึงตัวของ SCB ค่ะมีอยู่129บาทพี่บ๊วยมองว่าถัวดีไหมคะ
ก็จริงๆระยะสั้นมันอาจจะมีคือมันรับข่าวไปพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับเราเริ่มที่จะมีการย่อลงมาเนี่ยก็ยังไงดูแนวรับตรงบริเวณ120บาทก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ยัง
ค่ะ
ถ้าจะถั่วเนี่ยเริ่มลงมาแนวรับก่อนตรงประมาณ120บาทแล้วก็115บาทนะครับจะมีอยู่2ครับจะมี2โซนแล้วค่อยถั่วดีกว่านะครับไม่ต้องรีบ
ค่ะ
ครับ
ได้เลยอ่ะปิดท้ายกันตัวนี้แล้วกันนะ CBG ค่ะ
CBG เนี่ยมันหลุดแนวรับ
ค่ะ
ตรงเส้นค่าเฉลี่ย200วันลงมานะครับน่าจะมีโอกาสปรับฐานทีนี้ปรับฐานเนี่ยก็ต้องระวังถอยลงมาที่แนวรับ115บาทนะครับ
อืม ค่ะ
นี้จะเป็นแนวรับสำคัญครับ
โอเคอ่ะได้เลยครบถ้วนทิ้งท้ายอะไรฝากถึงแฟนๆรายการ Business Line and Life หน่อยสิคะพี่บ๊วย
อ๋อครับก็ สำหรับคนเทรด ตัวของ USD Future นะครับ
อืม
เมื่อวานนี้ทางส่วนทาง TFEX เนี่ยเริ่มที่จะมีการนับขยายเวลา
ค่ะ
ให้เทรดได้จนถึง เกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับก็คือ 5 ทุ่ม
อืม ค่ะ
55 นาทีเนี่ยนะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจนะช่วงนี้มันเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันคือแนวโน้มอ่อนค่านะครับ USD Future ราคายังปรับขึ้นต่อเนื่องก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนนอนดึกนะครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับครับ
ได้เลยพี่บ๊วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับคุณนุ้ย
สวัสดีค่ะ